สวัสดีครับ
อ่ะ อ่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็ยืนอยู่ในแปลงของ Electric Blue เนาะ เมื่อกี้เราไปตัดเจ้า Black Coral มา เห็นไหมครับ ใบเขาแม่มาดูใกล้ๆครับ อันนี้มีเจ้านก
เจ้าหน่อย
แกล้งอีกแล้วนะครับ
อืม
ใบของเขาจะออกเห็นปะสีเลือบอ่าดำอมเลือดเลือดหน่อย
อ
อ๋มแดงๆจะไม่เหมือน
อ
Black Coral
จะดำกว่า
อ่า Black Coral มันจะมีลายนะครับ
ดำแดง
Black Coral เนี่ยมันจะมีลายขึ้นตรงนี้
อื
Electric Blue จะไม่มีลายเลย
ม อืม แล้วข้างนั้นจะยับ
จะยับข้างหนึ่งอันอันนี้มันก็ประมาณนี้
อืม
ส่วนนอเดี๋ยวจะให้ดูนอ เห็นไหมครับความดำกับความแดงของเขา เดี๋ยวเราจะต้องถูกตัดหน่อนี้ออกมา
อืม
ภาพเห็นไหมแม่
เห็นอยู่ค่ะ
เห็นไหมเห็นปะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
มันจะออกดำๆน้ำตาลน้ำตาลเห็นปะ
อ๋ออ่าสีต่าง สีต่าง
แต่ของ Electric Blue เนี่ยจะแดงกว่า
อ่า โอเค
สีจะต่างกันแบบไม่มากมายหรอก
อือฮึ
ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ถ้าใครมาปลอมแปลงขายนะ เนี่ย Black Coral เห็นไหม Black Coral จะมีลาย
เดี๋ยวเขาเราเปลี่ยน นี้
Electric Blue ไม่มีลายเลย
อ๋อ
เห็นนะ
อ๋อลายเกล็ดที่ข้างหน้าเขา
เห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นไหม
อื ม
Black Coral จะมีลายนะครับ ส่วน Electric Blue เนี่ยลายไม่มีเลยแทบจะไม่มีเลยนะครับ
อ
เขาจะไม่ขึ้นืลายตั้งแต่เด็กเด็กยันโตไม่ขึ้นลายเลย
ม
แต่จะมีลายอยู่ที่หลังใบ นี่ เห็นไหมลายเขาจะวิ่งที่หลังใบก็เหมือน Black Coral แหละ
อื
แต่เนี้ยมันเป็นไม้เข้านำนำเข้ามา
ม อืม
ลายเขาแทบมองไม่เห็นนะ
อืม
ไม้นำเข้ามานะครับ เห็นไหมเนาะแตกต่างกันจริงเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ต่างเลยค่ะ
ถ้าคนปลูกก็จะรู้ ก็ให้เพื่อนๆระวังกันด้วย
ต่างเลย อ่า โอเค
ถ้าใครเอา Black Coral มาหลอกขายนะครับ
ระวังด้วย
ไซส์เล็กดูยากมาก ถ้าคนไม่มีไซส์ใหญ่ให้ดูนะ
ไซเล็ก ใช่ค่ะ